คุณมีพัสดุ
ครับ
ศูนย์กลางธนาคารสำนักงานใหญ่
ตกค้าง
สวัสดีครับทางเราตรวจสอบพบว่าเบอร์ของคุณ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ทางธนาคารขอทำการอายัด
ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งยาเสพติด
ปัญหาการฉ้อโกงออนไลน์จากแก๊งมิจฉาชีพ โดยเฉพาะจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ ได้สร้างความเสียหายและความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมิจฉาชีพสามารถเข้าถึงประชาชนได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ การส่งข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส และจากเครือข่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆ โดยแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐและหน่วยงานเอกชนโดยมิจฉาชีพจะมีรูปแบบการทำงานเป็นขบวนการ มีการแบ่งหน้าที่กันทำงาน โดยหลอกลวงข่มขู่เหยื่อให้เกิดความกลัวและเกิดความโลภ ใช้ความไม่รู้ของประชาชนเป็นเครื่องมือในการทำงานนั่นเองค่ะ ที่ผ่านมาจะพบว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้มีรูปแบบกลโกงหลากหลายรูปแบบ เช่นการแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย หรือเจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งสินค้าแจ้งไปยังผู้เสียหายว่าบัญชีธนาคาร หรือพัสดุที่จัดส่งไปยังต่างประเทศ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดกฎหมาย หรือบัญชีธนาคารของผู้เสียหายถูกอายัด เป็นหนี้ยังไม่ชำระบัตรเครดิต หรือเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดเกี่ยวกับการฟอกเงิน เป็นบุคคลตามหมายจับ รวมไปถึงหลอกลวงว่าได้รับเงินคืนภาษี ได้รับรางวัลต่างๆ สิ่งที่น่ากังวลคือผู้สูงอายุกลายเป็นเป้าหมายสำคัญที่ถูกหลอกจากแก๊งมิจฉาชีพ โดยข้อมูลจากตำรวจไซเบอร์พบว่ามีผู้สูงอายุถูกหลอกจากมิจฉาชีพมากกว่า สามหมื่น คนในช่วงที่ผ่านมา
โทรมามันก็อ้างว่าเป็นลูกเป็นหลาน
อา วิธีการรับมือแบบใด เอ่อ ที่แบบว่าแก๊งมิจฉาชีพนี่เขาโทรมา แล้วแม่รู้ได้จั่งใดว่า อ้าว นี่บ่แม่นลูกเราหรือหยังจั่งซี้แม่ แบบมีการตั้งรับแบบใดค่ะ
หามันเกิดมัน หามันเกิด
ก็ตั้งเราว่า
อา อา เดี๋ยว
บ่รู้
อา ๆ ๆเดี๋ยว
หลอกให้โอนเงินกับกับกับบ่มีตังโอนบ่มีบ่มีการโอน
ไอ้พวกมิจฉาชีพนี่มาหลายคักหลายรูปแบบมานี่ต่างๆที่ว่าที่มาให้กับว่าให้เฮามาโอนเงินแน่ให้เฮาโอนเงินไปก่อนเด้อสินค้าค่อยมาเอาทีหลังสิบางทีก็แจ้งเป็นเจ้าหน้าที่ว่า เจ้าเฮ็ดผิดกฎหมายเด้เจ้าต้องโอนเงินให้ผมเด้ผมสิเฮ็ดคดีให้เจ้าให้บ่ได้มีคดีความเพิ่นว่าจั่งซี้ให้แต่ว่าต้องโอนเงินไปก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้มิจฉาชีพพวกนี้สิมาในรูปแบบแบบนี้นะครับเป็นเป็นรูปแบบแบบเป็นเจ้าหน้าที่แน่เป็นอันต่างๆนานานะครับ มาเป็นให้ให้เฮาย้านให้ให้เฮาตื่นว่าเฮาผิดกฎหมายตัวนี้เฮาก็เลยโอนเงินให้เพิ่นจังซี่นะฝากขอคิดว่าเฮาอย่าเพิ่งโอนนะครับเด้อในทางรัฐเพิ่นนี่บ่มีดอกเจ้าหน้าที่เพิ่นสิขอที่ให้โอนเงินไปเพิ่นบ่มีครับผม
ในส่วนของชุมชนของตำบลนาแสงนะครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องข่าวลวงข่าวปลอมของของประชาชนเนาะพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย เราก็อาศัยทีมงานก็คืออสมนะครับ เพราะว่าอสมนี่จะมีทุกคุ้มนะครับ ก็จะเป็นการเข้าถึงสื่อได้เร็วกว่าประชาชนทั่วไป เพราะฉะนั้นแล้วก็มีข้อสั่งการจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เรื่องของการ ประชาสัมพันธ์หรือข่าว ลวงข่าวปลอมนะครับที่ผ่านทางโซเชียลนะครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เอส เอ็ม เอส หลอกลวงแอปดูดเงินเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเราจะมีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดแล้วก็ตามค่ะ แต่เพราะมิจฉาชีพมีการปรับปรุงเทคนิคและพัฒนาเครื่องมือใหม่ๆ ที่มีความสามารถสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ทำให้หลอกลวงได้อย่างแยบยลมากกว่าเดิมค่ะ วิธีการป้องกันภัยรับมือกับวิธีการหลอกลวงการเงินก็คือการตั้งสติและรู้เท่าทันและควรตรวจสอบข้อมูลถ้าไม่แน่ใจให้สอบถามหรือปรึกษาคนใกล้ตัว หรือจะสอบถามไปยังหน่วยงานที่มิจฉาชีพได้แอบอ้างว่าเป็นหน่วยงานนั้นๆก่อนที่จะดำเนินการตามคำชักชวน เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอีกต่อไปค่ะ